ท่าพักตามสบาย ประโยชน์ใช้เปลี่ยนอิริยาบถและจัดเครื่องแต่งกายในขณะที่อยู่ในแถวหรือระหว่างการฝึก การปฏิบัติเมื่อได้ยินคำบอกตามสบาย พักให้หย่อนเข่าขวาลงเล็กน้อย โดยพยายามไม่ให้ส่วนอื่นของร่างกายมีการเคลื่อนไหวอย่างกระทันหัน เช่นเดียวกันกับท่าพักตามปกติในขั้นตอนแรก จากนั้นอนุญาตให้ผู้ปฏิบัติเคลื่อนไหวอิริยาบถห้ามพูดคุยกันถ้าไม่ได้รับอนุญาต ปืนและขาข้างใดข้างหนึ่งจะต้องอยู่กับที่ และห้ามผู้ปฏิบัติออกนอกแถว เมื่อได้ยินคำบอก แถว ไม่ว่าผู้ปฏิบัติจะอยู่ในอิริยาบถใดก็ตาม ให้รีบกลับมาอยู่ในท่าพักตามปกติ หย่อนเข่าขวาลงเล็กน้อย พร้อมสูดลมหายใจเข้า เมื่อได้ยินคำบอก ต้องให้ผู้ปฏิบัติกระตุกเข่าขวาเข้ามาอยู่ในลักษณะท่าเรียบอาวุธอย่างรวดเร็วและแข็งแรง และเมื่อสิ้นสุดการปฏิบัติให้ปฏิบัติในท่ายกอก
ตามสบาย พัก เลิกทำ เอา ต้อง